สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหามลพิษฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า จากข้อมูลสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ณ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพิษณุโลกมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน เนื้อที่เพาะปลูก หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสาม ไร่ และเกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงเผาฟางตอซังข้าวเพื่อเตรียมการทำนาปลูกข้าวรอบใหม่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้จังหวัดพิษณุโลกมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้น ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ต้องได้รับความร่วมมือจากเกษตรกร รวมทั้งภาครัฐ ต้องมีความจริงจังในการแก้ไขปัญหาโดยสร้างการรับรู้ สร้างแรงจูงใจ และสนับสนุนเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ให้กับเกษตรกรเกษตรแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มองค์กรเกษตรกรอื่นๆ ให้ความสำคัญในการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เช่นฟางข้าว ซังข้าวโพด ใบอ้อย เป็นต้น ซึ่งจะทำให้ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ องค์กรอิสระ และเกษตรกรได้รับประโยชน์ร่วมกัน จึงจะทำให้การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นไปอย่างยั่งยืน สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกจึงเป็นแกนนำในการจัดตั้งชมรมฟางอัดก้อนพิษณุโลก เพื่อสนับสนุนเกษตรกรให้มีการรวมกลุ่มการนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและรวมกลุ่มเพื่อเป็นศูนย์จำหน่ายฟางอัดก้อนของจังหวัดพิษณุโลกและภาคเหนือ โดยมีเครือข่ายทุกอำเภอ ณ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคการเกษตร ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลก ส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยมีร้อยเอกอุบลพุทธรักษ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ คนที่หนึ่ง และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทิมคล้ายหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ร่วมพิธีเปิดชมรมฟางอัดก้อนพิษณุโลก นำโดยนายชวลิต ถี่ถ้วน รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานชมรมฟางอัดก้อนพิษณุโลก เป็นผู้กล่าวรายงานการเปิดชมรม และกิจกรรมฟางทองคำลด พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มมูลค่าสู่การหยุดเผาอย่างยั่งยืน โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดกิจกรรม ณ โรงเก็บฟางอัดก้อนบ้านบางกระน้อย ตำบลนครป่าหมาก อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งภายในงานมีเวทีเสวนาฟางทองคำลด พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มมูลค่าสู่การหยุดเผาอย่างยั่งยืน และในวันเดียวกันนั้นได้มีพิธีลงนามสัญญาซื้อขายฟางอัดก้อนระหว่างวิสาหกิจชุมชน ฟางอัดก้อนพิษณุโลก และผู้รับซื้อฟางอัดก้อนจำนวน สาม ราย หนึ่ง นายประเสริฐออมสิน ผู้ประกอบการอำเภอแม่สอด จังหวัดตากรับซื้อฟางจำนวน สามแสน ก้อน สอง นายจรัญ พับพรึงศรีผู้ประกอบการอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านรับซื้อฟางจำนวน สามแสน ก้อน สาม นายพิสิทธิ์พุทธรักษ์สหกรณ์การเกษตรปศุสัตว์จังหวัดเลยจำกัด รับซื้อฟางจำนวน สามแสน ก้อน ซึ่งมีมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาท โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณชมรมฟางอัดก้อนพิษณุโลกผู้รับซื้อฟางอัดก้อน สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก เกษตรจังหวัดพิษณุโลกและเกษตรกร ทุกท่าน